ดูอากาศฟ้าฝนนะคะ วันนี้ไม่เป็นใจเท่าไหร่เลยนะคะ วันนี้ก็ขายของกันไม่ได้นะคะ เราก็เลยมีเวลาหยุดอยู่บ้านนะคะ วันนี้เราก็จะทำการโละสวนหลังบ้านนะคะ เพราะว่าต้นไม้วางระเกะระกะค่อนข้างเยอะเลยนะคะ วางปล่อยทิ้งฟางบ้างนะคะ ดูนะคะ มีหลายตัวเลยนะคะ ไม้ใบ ตัวเสน่ห์จันทร์ต่างๆนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะ ปล่อยทิ้งบ้างก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นมีต้นยาบางต้นมีหน่อมีลูกมีหลานกันหมดแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ดูต้นนี้นะคะเพื่อนๆเสน่ห์จันทร์ของเรานะคะ นี่ก็ลูกหลานเต็มตัวไปหมดเลยนะคะ ไม่มีเวลาแยกสักทีนะคะ ตอนนี้ ต้นไม้แต่ละต้นนะคะ ก็วางละเกะละกะกันไปหมดเลยนะคะ ทุกคน ตรงไหนพอจะมีร่มกับคนเข้ามาหลบแดดกันนะคะ ช่วงนี้นะคะก่อนหน้านี้นะคะ แดดมันค่อนข้างร้อนนะคะ เราก็เลยคนเข้ามาในร่มนะคะวางละเกะละกะกันไปเลยนะคะต้นนี้นะคะ คือเสน่ห์จันทร์ต้นแรกของเรานะคะ ที่ให้ดูนะคะ ลูกหลานออกมาค่อนข้างเยอะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้กำลังทยอยแยกหน่อนะคะ ใครอยากได้ก็ทักเข้ามาบอกกันได้นะคะ สนใจก็ทักมาบอกกันได้เลยให้ฟรีจ้า แล้วนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เราได้ทำการแยกเอาไว้นะคะ มีหลากหลายต้นเลยจ้า โอ้ยเหนื่อย